จริงๆอ่ะที่ทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจของตัวเองล้วนๆเลยอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีโอกาสเราก็อยากจะรำถวายท่านแล้วก็คือเหมือนปีหนึ่งมีวันหนึ่งที่ต้องเป็นวันรำถวายบวงสรวงเดียก็ล็อกวันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่า29พฤษภาเนี่ยตั้งใจแล้วว่าจะไปถวายเพื่อรำให้กับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ทำตามความตั้งใจเพราะว่าละครจะออนก็อยากที่จะทำอะไรสักหน่อยให้รู้สึกสบายใจแล้วก็ได้ทำให้ท่านด้วยทำถวายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็มีความเชื่อในตัวท่านอยู่แล้ว
ใช่เราก็มีความเชื่อเพราะว่าเรารับละครที่เป็นตำนานของทางภาคอีสานเราก็ต้องมีความเชื่อแบบแน่ๆแล้วก็ การที่แบบไหว้ท่านก่อนหรือบอกกล่าวอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะทำครั้งแรกที่ไปเลยอะค่ะก็บอกว่าแบบเอ้ยหนูแบบชื่ออะไรแบบเป็นลูกหลานคนอุดรนะหนูกำลังจะรับบทเป็นนางไอ่คำในเรื่องผาแดงนางไอ่รับบทเป็นท่านก็ขอให้ท่านแบบว่าทำให้ทุกอย่างราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่อยากจะให้เราแสดงออกมายังไงก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ท่านหวังเอาไว้แล้วเราก็ขอขมาถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่แบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องปกติเลยค่ะก็ขอพรแล้วก็ขอขมาอันนั้นน่ะต้องกลับไปแน่ๆถึงแบบไม่ได้ขอเลยเพราะรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นเรื่องราวของท่านที่เราได้มีโอกาสถ่ายทอดนะคะถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะกลับไปอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นความผูกพันไปแล้วได้เล่นเป็นท่านด้วยมันก็เหมือนเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตครั้งหนึ่งของนักแสดงที่ได้มีโอกาสเล่นละครเกี่ยวกับตำนานของบ้านเกิดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ